สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาพันทุ่นสมอเรือนะคะ ตัวนี้เป็นทุ่น DC สิบสอง โวลต์นะคะ นี่คือวงจรที่หนึ่งนะคะ และนี่คือวงจรที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้ช่างทองเขียนวงจรให้ดูแบบละเอียดเลย วงจรนี้คลิปนี้จะประกอบกับคลิปที่พันขดลวดทองแดงเข้าไปในทุ่นนะคะเนาะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ ใครที่จะพันทุ่นตัวนี้ต้องดูคลิปนี้นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการพันนะคะ ก็จะอยู่ที่เกือบสองชั่วโมงนะ ก็ถ้าใครอยากซ่อมเป็นอยากทันเป็นก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ส่วนที่ใครที่ไม่เคยเห็นก็เข้าไปรับชมได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองช่วยอธิบายเนาะ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดจ้า
ครับทุ่นพวกนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า มันเป็นทุ่น ดี ซี นะครับ มันมีทั่วไปนะ เป็นทุ่นมอเตอร์ปัดน้ำฝน แล้วก็ทุ่น ต่างๆนะครับ มอเตอร์รถบังคับอะไรพวกนี้ก็จะลักษณะก็จะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้วงจรนะครับ วันนี้นะ ตัวนี้ลักษณะการพันเราจะ ดูจาก หัวในนะครับ หัวในตัวนี้แล้วก็หัวนอกตัวนี้ นะครับ ลักษณะการ พันก็จะ เราจะนับว่าเขาลงกี่ร่องนะครับ ก็หนึ่งร่องสอง สามสี่ห้าหก นี่คือวงจรนะครับเขาลงหนึ่งหกนะครับ แล้วก็ชุดในชุดในเขา ก็หนึ่ง สองสามเขาลงหัวที่สามนะครับ จากร่องที่เขาลงนะนั่นก็หมายถึงว่า อันนี้คือร่องที่เขาพันนะครับ ก็คือหนึ่งสองสามอันนี้คือหัวหัวในนะครับ ตัวนี้คือหัวในนะครับ พัน แล้วก็จะโค้งมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นหัวที่สี่นะครับ โค้งมานี่นะครับ เพื่อที่จะ เป็นชุดนอกนะครับ นี่นะครับ พอชุดนอก ชุดในคือตัวนี้นะครับ ชุดในคือตัวนี้นะ นี่ ก็หนึ่งสองสามลงหัวที่สาม เราเราจะเอาแค่ชุด ชุด ก่อนสุดท้ายกับชุดสุดท้ายนะ มาให้ดูนะครับนี่นะ แล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะจากหัวที่สี่นะครับ หัวที่สี่ ก็ พันล่องต่อกัน มาลง มาเกี่ยวหัวคอม หัวที่ห้านี่นะครับ การพันเขาจะเป็นการพันแบบขนานนะครับ พันแบบขนานก็คือพันสองเส้นแบ่งกันซีกละหกนะครับ ซีกละหกของหัวคอมนะครับ ก็นับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอ่าก็เป็นของฝั่งหนึ่งอ่านับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็จะเป็นของอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือวงจรนะครับ วงจรก็คือ ถ้าเราอยากให้หมุนตามทิศทางเดิมเป๊ะก็คือในอยู่ฝั่งนี้ก็คือในนะครับ อันนี้คือในนะ เราเริ่มจากใน ลูกศรมาอย่างนี้เลยครับ เกี่ยวแล้ววน วนให้ได้ครบรอบนะครับ ถ้าได้ครบรอบแล้วก็ขึ้นมาเกี่ยวหัวที่สี่ หัวที่สี่แล้วก็ ก็มาเริ่มพันร่องต่อไป นี่นะครับ แล้วก็พันให้ครบรอบนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้นับรอบนะ จะประมาณ เจ็ดแปดรอบหรือ เท่าไหร่ก็พันให้ครบนะครับ แล้วเราก็มาเกี่ยวหัว ตัวนี้ก็เป็นหัวสุดท้าย นี่นะครับ เราก็เอาสองชุดนี้นะ เราก็ดูแค่สองชุดนี้พอนะครับ อันนี้คือวงจรที่หนึ่งนะครับ เขียนให้ดูแบบเป็นร่องเลยนะครับ เป็นร่องเป็นซี่ให้เห็นเลยนะ ส่วนวงจรที่สองอ่านี่เขียนแบบง่ายๆแบบช่างรู้เองนะครับ
อันนี้คือวงจรที่เมียช่างจะเห็นในสมุดงานของช่างทองนะคะ
อ่า
จะเป็นวงจรที่แบบช่างทองรู้คนเดียวค่ะ เนาะ
อ่า ก็ถ้าเป็นช่างดูก็รู้ครับ ตัวนี้นะ
อ๋อ เป็นช่างดูก็รู้
ก็คือหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกนะ ตัวนี้คือในนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะ คือร่องตรงนะครับ ร่องตรงจากร่องที่เราพันเนี่ย เราจะนับเป็นซี่ที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะ เป็นซี่ที่หนึ่ง ซี่ที่สอง ซี่ที่สามนะครับ นี่นะครับ การพันนะ ก็ซี่ที่หนึ่ง ซี่ที่สอง ซี่ที่สาม เนี่ย เราก็เริ่มเกาะ แล้วก็เริ่มพัน พันจนครบรอบ แล้วก็เกาะตรงซี่ที่สี่ แล้วก็เริ่มร่องใหม่ แล้วก็พันจนครบรอบ แล้วก็ เป็นหัวนอกก็คือสิ้นสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเราพันตามเนี่ย เขาจะได้ทิศทางการหมุนที่ถูกเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าเราพัน นอกสลับใน ในสลับนอก เขาจะหมุนกลับด้านไปอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวงจรนะครับ วงจรแบบที่สองนะ ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้คือความเข้าใจ ของคนที่ไม่รู้อาจจะดูแบบนี้อาจจะง่าย แต่ถ้าแบบนี้อาจจะ เป็นช่างนะครับ ครับ
โอเคค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่มาพร้อมกับมอเตอร์เนาะ เป็นกล่องนะคะ ส่วนรายละเอียดการพันลงมือพัน คลิปต่อไปเป็นคลิปรื้อนะคะ รื้อขดลวดทองแดง เขารื้อยังไง แล้วเวลานับรอบเดิมต้องนับตรงไหนนะคะ เข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวเมียช่างจะขึ้นไว้ให้ที่ตัว ไอ ด้วยนะคะ ขอเวลาหนึ่งวันนะ ถ้าลงคลิปนี้แล้วถ้าท่านเห็นคลิปนี้ภายในหนึ่งวันจะยังไม่มีคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเมียช่างถ่ายเสร็จก็จะลงคลิปเลยนะคะ ส่วนคลิปพันก็จะอยู่ที่เกือบสองชั่วโมงนะ คลิปใหญ่นะคะ เผลอๆจะสองชั่วโมงกว่า เพราะอยากให้ละเอียดนะคะ ซึ่งการพันทุ่น ดี ซี เอฟ ซี ขอมาเยอะมากเลยนะคะ เนาะ ก็ถ้าใครที่ ยังไม่เคยเห็นก็เข้าไปรับชมเลยค่ะ ท่านไม่เป็นช่างท่านก็ดูได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไม่อยากให้มันยาวนะคะ เป็นการบอกวงจรก่อนที่จะพันทุ่น ดี ซี นะคะ ใครที่จะพันทุ่น ดี ซี ตัวนี้ต้องดูวงจรนี้นะคะ เพื่อประกอบเวลาเราพันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ แต่ต่อขั้นตอนการพันในคลิปพันก็จะมีวงจรนี้ให้ดู บางส่วนนะคะ จะอธิบายบางส่วนเนาะก็ให้เข้าใจค่ะ ก็ตัดคลิปนี้มาให้ดูด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจออีกทีคลิปรื้อกันเลยค่ะ ช่างทองรื้อยังไงซ้อหัวคอมซ้อยังไง ขดลวดพวกนี้ต้องสกัดออกเลยไหม ไปดูได้เลยจ้า โอเค เครื่องมือมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เนาะสกัดนี่ก็ทำไว้แล้วนะคะทำคลิปไว้แล้วนะ เข้าไปดูได้เลยตอนนี้ยอดวิวสามหมื่นกว่าแล้วนะ สกัดตัวนี้ทำมาจากอะไรแล้วก็ดียังไง เครื่องมือหากินถ้าไม่มีตัวนี้ช่องเมียช่างทำพันมอเตอร์ไม่ได้เลยนะคะเนาะถอดสกัดมอเตอร์ออกไม่ได้เลย ตัวนี้เราต้องประดิษฐ์เองนะคะ นี่นะไม่มีขายนะ เข้าไปดูได้เมียช่างทำคลิปไว้แล้วค่ะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ